สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีเมนูง่ายๆแต่อร่อยเว่อร์ๆมาฝากเพื่อนๆกันครับนั่นก็คือเมนูคั่วยอดฟักทองใส่ไข่ครับเป็นเมนูที่แทบไม่ต้องลงทุนเลยนะครับยอดฟักทองพริกเราก็เก็บเอาตามข้างบ้านของเรานั่นเองนะครับลงทุนแค่ไข่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองเราก็ได้เมนูอร่อยๆแล้วก็ทำง่ายๆมาฝากเพื่อนๆแล้วนะครับจิ้มกับข้าวเหนียวนี่อร่อยสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็ไปเก็บยอดฟักทองอ่อนๆกันก่อนนะครับเราเลือกเอาที่ยอดอ่อนๆยิ่งมีลูกฟักทองลูกเล็กๆติดมาด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีความกรอบอร่อยมากๆเลยครับต่อไปเราก็เก็บพริกนะครับเราเลือกเอาพริกเขียวพริกแดงประมาณสักสิบเม็ดนะครับช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆกำลังดีเลยครับ พอเราเก็บวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมมาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำยอดฟักทองมาตัดส่วนที่แข็งๆออกนะครับใบที่แก่ๆเราก็ตัดออกไปเลยนะครับจากนั้นเราก็ลอกเปลือกที่มันมีขนๆเนี่ยออกไปด้วยนะครับเราก็จะได้ก้านฟักทองที่มันนิ่มๆแล้วก็ทานง่ายๆด้วยนะครับนี่นะฮะ เราตรงส่วนนี้มันจะมีที่เป็นขนๆอยู่นะครับเราก็ลอกออกให้หมดเลยครับ พอลอกเสร็จแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำมาหั่นได้เลยครับ เวลาเราเก็บยอดมาเนี่ยมันก็จะมีลูกฟักทองเล็กๆติดมาด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าเอาออกนะครับไอตัวนี้มันจะกรอบอร่อยมากๆเลยครับ พอเราปอกเปลือกล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาหั่นเป็นท่อนครับแต่นี่จะหั่นเป็นท่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับหั่นทั้งก้านแล้วก็ใบไปด้วยเลยนะครับ ส่วนที่เป็นลูกฟักทองอ่อนๆนะครับเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ถ้าใครมีเยอะๆก็เอามาใส่เยอะๆเลยนะครับมันจะกรอบอร่อยมากๆเลยครับ พอหั่นเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้กันครับ อย่างแรกก็จะเป็นยอดฟักทองแล้วก็ลูกฟักทองอ่อนหั่นเป็นท่อนนะครับประมาณหนึ่งจานครับ ต่อไปเป็นพริกสดเขียวแดงนะครับประมาณสิบเม็ด กระเทียมจีนประมาณสี่กลีบหอมแดงซอยประมาณหนึ่งหัว กะปิประมาณครึ่งช้อนชาไข่ไก่สามฟอง ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำพริกกระเทียมหอมแดงมาโขลกหยาบๆก่อนครับ เราไม่ต้องโขลกถึงกับละเอียดมากนะครับ แค่พอหยาบๆก็ใช้ได้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่กะปิลงไปครับ ตัวกะปิเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนี่เปลี่ยนเป็นน้ำปลาร้าก็ได้นะครับ ใส่กะปิลงไปแล้วก็โขลกให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำไปผัดได้เลยครับ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเรานำพริกกระเทียมหอมแดงกะปิลงไปผัดให้หอมเลยครับ พอพริกกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เติมน้ำล้างครกลงไปเล็กน้อยครับ ตัวผัดของเราจะได้มีน้ำคลุกคลิกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ยอดฟักทองลงไปครับ ผัดยอดฟักทองกับเครื่องให้เข้ากันนะครับ พอยอดฟักทองเริ่มนิ่มแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสครับ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็ผงปรุงรสครับ นี่นะครับ สังเกตว่ายอดฟักทองเนี่ยมันเริ่มนิ่ม แล้วก็สีเปลี่ยนไปแบบนี้แล้ว เราก็ปรุงรสได้เลยครับ พอปรุงรสแล้วเราก็ผัดต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอเราผัดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ดันยอดฟักทองเนี่ยไปไว้อีกซีกหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำไข่ไก่ใส่ลงไปครับ แล้วเราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยเขี่ยไข่ไก่ให้แตกครับ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆจนไข่เนี่ยมันเริ่มสุกเลยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าสีของไข่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ พอไข่มันเริ่มมีส่วนสีขาวเพิ่มมากขึ้น เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยค่อยๆตะล่อมไข่เข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับ ดันเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆ ตัวไข่มันก็จะค่อยๆสุกเข้าไปเรื่อยๆครับ พอไข่ขาวกับไข่แดงสุกได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำยอดฟักทองเนี่ยมาผัดรวมกับไข่เลยครับ แล้วเราก็ขยี้คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ เราก็สับๆไข่ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มันจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นเราก็คั่วไปเรื่อยๆจนไข่เนี่ยสุกเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะคั่วจนแห้งเลย หรือว่าจะทำแบบน้ำคลุกคลิกแบบ daddy ก็ได้นะครับ พอทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับ เราก็เตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูคั่วยอดฟักทองใส่ไข่ครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆแต่อร่อยเวอร์เลยนะครับ ตัวยอดฟักทองเนี่ยจะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบยิ่งได้ลูกฟักทองลูกเล็กๆนะครับ ก็มีความกรุบกรอบอร่อยมากขึ้นด้วยครับ รสชาติเนี่ยจะออกเค็มๆเผ็ดๆนะครับ แล้วก็มีความมันของไข่ แล้วก็มีความมันของยอดฟักทองด้วยนะครับ รับรองว่าอร่อยลงตัวมากๆเลยครับ ยิ่งได้ข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มเข้าไปนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ ฟินมากๆ แล้วก็ทำง่ายใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะครับ วัตถุดิบก็หารอบๆบ้านของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ